โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลยนะครับ เรียบร้อยครับ โรงเรียนทหารเรือ แมนซิตี้เซ็นล่วงหน้าเอเชเบรี่ ดาวรุ่งของริเวอร์เพลทเป็นที่เรียบร้อยเปิดตัวแล้วนะครับ ล่าสุดเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับเสริมทัพเพื่ออนาคตเซ็นสัญญากับเคลาดิโอเอเชเบรี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งจาก ริเวอร์เพลทนะครับล่วงหน้าเลย ค่าตัวเบื้องต้น 12.5 ล้านปอนด์พ่วง add-on นะครับ เอเชเบรี่เนี่ยเพิ่งจะอายุครบ 18 ปีไปเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ แต่ก็ยังผ่านลงสนามให้กับริเวอร์เพลทไปแล้ว 6 เกมด้วยกัน ทางด้านของมาตินเดมิเคลิสนะครับผมอดีตกองหลังของแมนซิตี้เป็นคนให้โอกาสเขาประเดิมสนามให้กับริเวอร์เพลทในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และเอเชเบรี่เนี่ยยังทำแอสซิสต์ได้ในเกมนั้น เขาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งดวงใหม่ของอาร์เจนตินา โดยเฉพาะจากฟอร์มการเล่นที่เขาแสดงให้เห็น ระหว่างการเล่นในฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเมื่อช่วงปลายปีก่อนนะครับ เอเชเบรี่เนี่ยถูกมอบหมายให้เป็นกัปตันทีมของทีมชาติอาร์เจนตินารุ่นเล็กนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้และยังกดแฮตทริกใส่บราซิลในเกมที่ชนะ 3-0 รอบก่อนรองชนะเลิศด้วย สัญญาของเขากับริเวอร์เพลทเนี่ยจะหมดลงในปีนี้นะครับและจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแหละ แต่สุดท้ายกลายเป็นเสร็จแมนซิตี้ครับเดินหน้าปิดดีลอย่างรวดเร็วไปได้ แมนซิตี้ครับจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้นเนี่ย 12.5 ล้านปอนด์พ่วงด้วย add-on และมอบสัญญาจนถึงปี 2028 นอกจากนี้พวกเขาจะปล่อยให้เอเชเบรี่เนี่ยอยู่กับริเวอร์เพลทต่อไปในแบบยืมตัว ให้ไปตลอดทั้งปีเลย แล้วก่อนจะเดินทางมาจอยแมนซิตี้ในเดือนมกราคมปีหน้า เอเชเบรี่เนี่ยจะตามรอยรุ่นพี่อย่างฮูเลียนอัลวาเรสครับที่ย้ายมาจากริเวอร์เพลทเหมือนกัน และจะกลายเป็นนักเตะอาร์เจนตินารายล่าสุดของสโมสร ต่อจากนักเตะอย่างซิโกอาเกโร นิโคลัส โอตาเมดี ปาโบ ซาบาเลตา แล้วก็คาคอสเตเบสนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ๆ เลยครับ ชูเสื้อเปิดตัวแล้วสำหรับเอเชเบรี่นะ ดาวรุ่งแววดีที่แมนซิตี้เอามาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ต้องมาตามสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวมาอยู่กับแมนซิตี้ตอน มกราคมปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้อยู่กับริเวอร์เพลทเก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับ เหมือนฮูเลียนอัลวาเรสเลย จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม